เป็นเรื่องตบเด็ก ครั้งนี้เกิดกับเด็กตัวเล็กนิดเดียว ผู้เป็นแม่โวยหนุ่มในชุมชนเดียวกัน ทำไมถึงตบลูกเธอ คู่กรณีอ้างไม่ได้ตบ แค่ดีดปาก สั่งสอนอ้างว่าเด็กปากเสีย
ตบมันแดงเลยเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไม่ได้ตบเลยนี่เอามือดีดปากมันเนี่ยผมไม่ได้ไปตบหน้าเลยถามดูได้
ใช่เปล่า ตบ
นี่ถามพี่
ตบ ตบ
นี่เขานั่งดูเนี่ย
ตบไอ้ลูก
ลุงก็ไม่ค่อยอยากได้หรอก
เออไม่ต้องถ้าเขาไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องไม่ต้องไปเล่นกับเขา
เออลุงอยู่เฉยๆอันนี้ขอโทษที่ไปทำเด็กนะแต่เรื่องจริงอ่ะ
แล้ว ไม่ใช่แล้วอย่ามาทำเออไม่เป็นไร
มาด่าขี่แล้วลุงสาวขี้เมา เนี่ย
ต่อไปก็ไม่ด่าห้ามด่าเขานะรู้ไหมลูกเข้าใจไหมครับ
รู้ว่าเนี่ย
เขาไม่อยากเล่นด้วยก็ไม่ต้องไปเล่นกับเขาแล้วอย่ามาอย่ามาทำลูกหนูอีกนะ
ลุง มีทำหรอกถ้ามันไม่นี่อ่ะ
เออ ไม่ใช่ตบหน้าไม่ได้แล้วดูดิแดงขนาดนี้
ถามดิตบหน้าที่ไหนผมก็มือจับมือมันดีดปากกันด่า
ไม่
มีไม่ได้ไม่ยอมรับแบบเปิดดูได้ขอก็ดูได้
ไม่เป็นไรต่อไปไม่ต้องไม่ต้องทำลูกหนูแค่บอกหนูก็ได้เดี๋ยวหนูตีเองลูกหนู
นี่คือเสียงของแม่เด็กที่พยายามถามความจริงกับชายที่ทำร้ายลูกเธอ ซึ่งฝ่ายคู่กรณีทั้งปากแข็งและเสียงแข็ง ยืนยันไม่ได้ตบ แค่จับดีดปาก หาว่าลูกเธอด่าเขาเรียกขี้เมา และยังพูดหยาบ แค่ต้องการสั่งสอน ซึ่งแม่เด็กก็ได้บอกกับลูกตัวเองวัยหกขวบว่าต่อไปก็ห้ามด่าเขา เขาไม่อยากเล่นด้วยก็อย่าไปเล่นกับเขา และได้บอกคู่กรณีถ้าลูกเธอผิดให้บอกเธอ จะลงโทษลูกเองอย่าตบเด็กคู่กรณีเถียงคำเดิมว่าไม่ได้ตบ แถมยังท้าให้เปิดกล้องวงจรปิดดู ในที่สุดเธอก็เจอหลักฐานวงจรปิด ภาพนาทีเกิดเหตุ เห็นชัดว่าชายคนดังกล่าวตบลูกของเธอจริง จึงนำมาโพสต์ร้องเรียนผ่านทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ ระบุข้อความว่าทำไมไม่บอกพ่อแม่ ตบหน้าน้องจริงไหม กูเลี้ยงลูกกูมาหกปี ยังไม่เคยตบขนาดนี้ มึงมีสิทธิ์อะไร แฮชแท็ก ต้องเลวขนาดไหนกัน และเธอยังได้โพสต์ TikTok ส่วนตัวแชร์กันออกไปให้หน่อยค่ะ แฮชแท็ก ทำร้ายเด็กหกขวบ เด็กแค่พูดว่าตาเสาขี้แง่ แค่นี้โมโหขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงต้องทำลูกเราขนาดนี้ วงจรปิดจับภาพชัด นาทีที่ชายคนก่อเหตุยืนอยู่หน้าบ้าน รอจังหวะเด็กหกขวบปั่นรถจักรยานมา แล้วเข้าไปดึงคอ พยายามตบหน้าเด็ก เด็กพยายามหันหน้าหนี จนถูกตบอย่างแรง จะเห็นว่าเด็กคล้ายเช็ดน้ำตาโดยชายคนก่อเหตุชี้นิ้วพูดอะไรสักอย่าง ก่อนที่เด็กจะปั่นจักรยานออกไปจากที่เกิดเหตุ แล้วมีเด็กโตกว่าปั่นจักรยานตามมา ล่าสุดทีมรายการข่าวใหญ่จากทางช่องแปด ได้ติดต่อสัมภาษณ์คุณแม่ของน้องที่ถูกทำร้าย คุณแม่ได้เปิดใจว่าไม่สะดวกให้ลงพื้นที่ เพราะเกรงว่าญาติของฝั่งคู่กรณีจะไม่พอใจที่เธอไปแจ้งความ โดยหลังจากเห็นภาพวงจรปิดนาทีที่ลูกถูกทำร้ายอย่างชัดเจน หัวอกแม่รับไม่ได้ โดยแม่ได้เล่าว่าก่อนเกิดเหตุ ลูกปั่นจักรยานกับเด็กอีกคน ที่เราจะเห็นท้ายคลิปวงจรปิด ซึ่งเป็นหลานของคนก่อเหตุ โดยเด็กที่เป็นหลานชอบแซวลุงขี้เมาประจำ ยอมรับว่าลูกได้ยินก็เลียนแบบ แต่กลับถูกตบอย่างรุนแรง ทั้งที่เด็กตัวเล็กนิดเดียว และมารู้ภายหลังว่าไม่ได้ก่อเหตุกับแค่ลูกเธอคนเดียว ล่าสุดแม่ได้ไปแจ้งความที่สน.บางขุนนนท์แม่บอกว่าทางตำรวจแนะนำให้ไกล่เกลี่ยกัน โดยให้น้องไปหาหมอและให้ผู้ก่อเหตุจ่ายค่ารักษา ซึ่งแม่ก็แปลกใจที่ตำรวจพูดเหมือนเป็นเรื่องเล็ก โดยแม่เชื่อว่าคนก่อเหตุเคยทำร้ายเด็กมาก่อน และไม่มีใครทำอะไร ทำให้ย่ามใจ ทำซ้ำๆ ตนเองตัดสินใจแจ้งความ เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุรุนแรงกว่านี้ แต่ก็กลัวลูกจะถูกทำร้ายอีก จึงอยากบอกว่าอย่าเก่งกับเด็ก ซึ่งผู้เป็นแม่ยังบอกว่าไม่ต้องการค่ารักษาพยาบาล แต่หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก เพราะยังไงก็ต้องอยู่ร่วมกันในชุมชน เป็นห่วงความปลอดภัยของลูกและเด็กคนอื่นๆ ซึ่งตอนนี้ลูกมีอาการผวาเกิดภาพจำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับเรื่องนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ
เนี่ย
แค่เนี้ย
อ่ะ
เอาอีกโหเอาที่แบบว่าจริงใจดิแบบว่าไม่ต้อง
ไปเราหลังลุง ลุงขอโทษนะโอเคนะหลังลุงไม่แกล้งแล้วไม่แย่แล้ว โอเคนะ เออ thank you.